สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูมะเขือกันนะคะ
ขมนะคะ มะเขือขมใครไม่เคยกินบ้างเอ่ยนะ อยู่ที่ไทยไม่เคยกินนะคะ เพิ่งมาถึงเห็นที่สหรัฐนี้แหละไม่รู้ว่าแบบคนอื่นนี่เขาจะรู้จักหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตัวนี้มันขมขมนะ สำหรับคนแก่อย่างเรานี่เองนะคะ ตอนนี้ก็แก่ขึ้นนะคะ เริ่มชอบขม <laughs> ไม่รู้คนอื่นนี่จะชอบขมหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มเมื่อตอนเด็กๆนี่ไม่ชอบนะ ชอบไม่ชอบขมเลยนะ แม่กับพ่อเขาทำอาหารให้กินนี่ไม่กินนะคะ ตอนนี้นี่คือแบบ อยากกินนะ ขมนะ ขมขมนะ ก็ชอบกินมากขึ้นนะ อันนี้ก็มะเขืออีกแบบหนึ่งคนละแบบนะคะนี่ ไม่ไม่ค่อยรู้จักชื่อนะคะ ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติใครรู้จักชื่อก็บอกหน่อยนะคะ เขาน่าจะได้รู้จักเรียกเนาะ ก็คือแบบอ่าไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวเราซูมใหญ่เกินไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว ทำให้ดูนะจี เห็นไหมคะตัวนี้ อันนี้นะคะ เกียนนี้จะใหญ่กว่านะ อันนี้ก็ขมนะ ขมขมหน่อยนะ แต่ตัวนี้คือขมมากนะคะ ตัวนี้อ่ะ ตัวแดงๆเนี่ยขมนะคะ ขมมากๆ ส่วนใหญ่คนดำเขาจะชอบกินนะคะ ตัวนี้นะ คนแอฟริกาอเมริกาเนาะ เขาจะชอบกินตัวนี้นะคะ นี่ อันนี้คือเขาเก็บละตัวนี้ส่วนใหญ่นี่เขาจะขายแค่ตัวสีเขียวนะคะ ตัวสีแดงเขาไม่ขาย ตัวสีแดงนี่ทิ้งเลยค่ะ อันนี้นะ นะ ดูนี่เป็นมะเขือหมดเลยนะคะ มะเขือขมทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะเขาขาย flea market นะ เขาขายดีนะ ตัวนี้ คนซื้อเยอะนะ เขาทำขายทั้งนั้นเลยนะ ตัวนี้ ส่วนเรานี่เราไม่ทำขายนะคะ
ส่วนนี้นะคะ แตงนะคะ เก็บไว้ทำ เก็บไว้ให้มันแก่ๆแล้วเดี๋ยวจะเก็บเมล็ดนะ ไปทำ ไปใช้ต่อปีหน้านะคะ มีแค่สองสามแก่นนี่แหละที่สวยๆนะ อันนี้ก็มะเขือกรอบนะคะ มะเขือกรอบของเรา มีแค่ไม่กี่ต้นเองนะ ได้กินอยู่สองสามลูกเองนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ แค่นั้นเองนะ แต่ก็ใหญ่นะ เห็นไหมคะ ตัวเหลืองๆ เก็บไว้ปีหน้านะคะ ตัวนี้
Give it back, baby. I'll give you one.
เผื่อๆปีหน้าจะปลูกเองนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็นี่นะคะ อ่า มันถั่วเหลืองนะ ถั่วเหลืองของเรานะคะ ไปขอเมล็ดจากญาติเขามาปลูกนะคะ รอให้มัน เอ่อ สมบูรณ์หน่อยนะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มนะ ใส่เกลือนะคะ อุ้ย คิดถึงเลยแบบนั่ง นั่งดูทีวีแล้วกิน กินเมล็ดไปนะ โอ้ย อร่อยแน่นอนเลยนะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะ พาทุกคนมาดูมะเขือขมในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ถั่วเหลืองของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ เด็กน้อยในเมกา Rise Style Channel นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เรายังมีคลิปอีกตั้งมากมายเลย จะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย